กราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวที่เคารพยิ่งกราบครูทุกท่าน เจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องทุกท่านค่ะ <coughs> สุนันท์ พานิชนะคะอายุ53ปี อยู่จังหวัดศรีสะเกษค่ะ เป็นนักศึกษาวิชชาราม กำลังศึกษาปีที่1หลักสูตร7ปีนะคะเป็นผู้คบคุ้นสวนป่านาบุญ1ค่ะ วันนี้ก็จะมา <coughs> ขออนุญาตส่งการบ้าน วันนี้ก็เป็นวันแม่นะคะวันรำลึกถึงวันแม่นะคะ ก็ <coughs> นั้นก็มีความรู้สึกว่าอยากกราบขอบพระคุณ ท่านอาจารย์ด็อกเตอร์ หมอเขียว ด็อกเตอร์ใจเพชรกล้าจนและครูทุกท่านนะคะ ท่านทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะเปรียบเสมือนแม่นะคะคนหนึ่ง ที่นั้นได้มีโอกาส ได้มาเข้าอยู่ในกลุ่มนี้ได้มาศึกษาแพทย์วิถีธรรม และได้มีโอกาสติดตามแสวงหาธรรมะที่แท้จริงสัจธรรมจริง ได้รู้ตัวตนที่แท้จริง แล้วได้มีโอกาส ลดละเลิก ลดละกิเลสของตัวเอง และที่สำคัญนั้นนะคะ ได้มีโอกาสเจอหมู่มิตรดี ได้มีโอกาสได้ภาคเพียรปฏิบัติบำเพ็ญธรรม ไม่ได้ห่างหายไปไหน ทำให้เรารู้ตัวตนที่แท้จริง และรู้สัจธรรมที่แท้จริง วันนี้ นันก็ขอน้อมรำลึกสิ่งที่ดีงามไม่ว่าจะนันบางทีก็อาจจะพูดหรือคิดไม่ดีก็ขอให้อโหสิให้ด้วยนะคะ ได้แต่รำลึกและขอปฏิบัติและบำเพ็ญเพียรกับหมู่มิตรดีไปตลอดค่ะ วันนี้นะคะ ก็ ฉันทะมีความยินดีนะคะกับ พี่นิดหน่อยนะคะที่วันนี้แม่มานะคะก็ทำให้นันคิดถึงแม่ <laughs> ปกติแม่จะไปมีแม่มีนันมีน้องนนท์นะคะร่วมกันบำเพ็ญด้วยกันแม่ก็ถือศีลกินเจเมื่อแม่ละกายสังขาร นันก็ได้มีโอกาส ทำบุญให้ท่านด้วยการจัดอาหารเจ ก็เห็นภาพอย่างเงี้ยมันทำให้รู้สึกว่า เอ้ย คิดถึงแม่เนาะอย่างน้อยเราครั้งหนึ่งเราก็เคยมีอย่างนี้นะคะอยู่ในเส้นทางแห่งการบำเพ็ญเห็นแล้วก็ดีใจเห็นแล้วก็น้ำตาไหลเลยเห็นคุณแม่พูดแล้วก็นึกถึงแต่แม่แล้วก็มาประทับใจแม่อาจารย์คุณครูนิดหน่อยอันนี้นะคะ นันมีความรู้สึกว่าอยากได้วิทยุค่ะเมื่อวานนี้นะคะ อันนั้นเมื่อวานนี้เห็นวิทยุเขาซื้อมาเขาเอามาเล่ขายในหมู่บ้าน 1,200 อันนั้นเขามีแบบโซลาร์เซลล์กับชาร์จแบต เขามาให้เซ็นนะคะเขาบอกว่าเอาสิเพิ่นว่าไม่เอาหรอก มันมีไหมวิทยุในโลกนี้นั่นมาพูดกับลูกชายน้องนนท์ อันที่ว่ามีแต่หมอเขียวเว้าผู้เดียวหมดมือหมดเว้นนี่นะเฮาบ่ทนไปชาร์จแบตลูกเว้าเฮาฟังธรรมะจังซี่เฮาก็บ่ทนไปชาร์จแต่เฮาก็อยากอยู่แต่กับธรรมะของหมอเขียวจังซี่มีบ่หือเฮาสิไปถามหากับผู้ใดหือลูกหือแม่ก็แฮ่งเรื่องคอมพิวเตอร์นี่เว้าถึงแม่ก็บ่ค่อยเก่งมันมีความรู้สึกกดดันในตัวเองนะคะอยากฟังแล้วก็อยากฟังมีความอยากก็เหมือนกิเลสนะคะเนาะแต่ว่าเราจะหาที่ไหนก็คิดว่าจะไปแสวงหาที่ไหนเนาะและอยู่ในศีรษะอโศกท่านก็มีช่องของท่านอยู่แต่ว่าเราเกาะติดตรงนี้อยู่แล้วอย่างสินะก็เลยว่ามันสิมีบ่เฮ้อเดี๋ยวแม่สิถามเบิงตอนนั้นแม่ก็โอ้อันตอนนั้นก็เคยถามนะคะว่า คุณลูกขา เวลาท่านอาจารย์หมอเขียวบรรยายตอนเย็นนะคะแบบบางทีเราก็อยากฟังเข้าไปในบลูทูธนะคะมีไหมท่านก็บอกว่ามีนั่นก็หา <laughs> แล้วก็บางทีไม่ได้เข้าห้องนี้นะคะแต่เพื่อที่จะเปิดนะคะให้ลูกได้ฟังด้วยบางครั้งเพิ่นทำกิจกรรมโน่นนี่นั่นแต่เราอยากเปิดให้ฟังอย่างนี้นะให้มันดังในทั้งบ้านอย่างนี้นะ <laughs> อย่างน้อยก็เห็นไหมนั้นสัมผัสได้ว่า น้องนนท์น่ะพอเปิดฟังบ่อยๆเขาก็จะร้องเพลงธรรมะอาจารย์หมอเขียวได้ <laughs> นั่นก็มาสัมผัสได้นั้นก็อยากใช้วิธีเนาะบางครั้งเราจะบอกว่า น้องนนท์ฟังธรรมอาจารย์หมอเขียวสิบางครั้งเราก็ไม่จำเป็นต้องพูดใช่ไหมคะมันเราก็ต้องดูลูกเราด้วยว่าเขาจะมีความวิริยะอะไรเรื่องของเขาอะไรยังไงน่ะมันอยู่ด้วยกันบางครั้งเราไม่ต้องอยากได้ดีจากเขานะเนาะแต่ว่าเราจะใช้กลยุทธ์ไหนเหมือนอาจารย์หมอเขียวท่านพูดอ่ะแกล้งๆเปิดให้คนข้างๆฟังอะไรอย่างนี้นั้นก็เอ๊ะอยากได้จังเลยนั่นก็สงสัยอะไรนั่นก็ถามโอ้ยกลัวหมู่มิตรเขารำคาญเราหรือเปล่าเนาะบางทีเราซื่อบื้อหรือเปล่าเนาะก็ช่างเถอะช่องนี้น่ะมีแต่คนจิตใจดีงามอยู่แล้วแหละเนาะเราคนโง่เขาก็ไม่ได้ว่าเราโง่หรอกแต่เราก็ยอมรับว่าเราโง่ <laughs> เนาะนนท์นะโอ้ยอายถามกับว่าอยากอาย คนที่กล้าถามอะไรก็เราไม่ต้องไปเก็บไว้ในใจเราช่องนี้เป็นช่องหมู่มิตรดีลูก เขาไม่ได้ว่าอะไรเราหรอก นะเราขอให้แต่เรากล้า เราก็จัดความกลัวด้วยความกล้าไม่ใช่เหรอคะก็บอกลูกอย่างนี้ใช่ใช่ก็ว่าแต่ก็คิดไปก็ตอบตัวเองไปอย่างนี้แหละค่ะที่ถามท่านดรนี่หน่อยท่านก็บอกว่ามีช่องนี้ช่องนี้นี่นู่นนี่นั่นก็พยายามหาเพื่อที่จะเสียบได้เมื่อวานนี่แหละค่ะมาพูดถึงวิทยุก็เดินใจคุณแม่มาเหมือนเป็นพรีเซนเตอร์เลยค่ะชอบใจนั้นก็กดไลค์โอ้นั้นก็บอกว่าจองนะคะจองอยากได้ซื้อได้ที่ไหนนั่นคนหนึ่งนะคะที่จะจองค่ะแล้วก็จองจริงๆค่ะอยากได้แล้วจะมาเปิดเลยค่ะเพราะว่าแบตเตอรี่ในโทรศัพท์บางครั้งเนาะเราฟัง ท่านอย่างนี้เราก็ต้องเสียบไปนาไปอะไรอย่างนี้มันไม่มีอะไรเราก็จะขนไปคิดอยู่นานแล้วว่าเหมือนทางโลกเขาก็ฟังแต่เพลงตลอดเลยไปอยู่ใกล้เราเขาเปิดทั้งวันทั้งคืนมีแต่วิทยุเขานั่นแหละโฆษณาบ้างโฆษณายา <laughs> ยาเขาเราก็อยู่ใกล้เราก็ไม่ได้เอาโทรศัพท์ไปเพราะว่าเราไม่มีเน็ตอะไรอย่างนี้เราก็ซื้อที่บ้านเราก็แล้วไปเน็ตแล้วทีนี้เราก็อยากพกไปเวลาฝนตกฝนอะไรเราก็สามารถกับคุมได้อะไรอย่างเงี้ยก็คิดไป ก็เลยได้มาพูดกับลูกนั่นแหละก็เลยว่าเอาแม่สงสัยอะไรแม่ก็ถามไปเลยนั้นนนไม่กล้าถามหรอกคนนะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวลูกเดี๋ยวแม่จะถามสงสัยอะไรแม่ก็จะถามก็เป็นเรื่องที่ว่าดีเหมาะเจาะตรงเวลาเลยค่ะก็ขอบคุณฟ้าขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างเลยค่ะสาธุค่ะ นานจะเพียรพยายามปฏิบัติเรื่อยๆความดีลดละกิเลสนะคะคุณลุสาธุค่ะ
ค่ะโอ้กุศลถึงรอบจริงๆเลยนะคิดอยากได้สิ่งใดก็จะได้สิ่งนั้นนะคะ
<laughs>
เนี่ยเป็นที่เป็นผลจากเรา ที่เราปรารถนาที่จะอยากได้ก็เป็นเรื่องที่ดีนะคะ ดร.
ค่ะ
ผุษดีก็ คงแจ้งเรื่องของว่าจะ ได้อย่างไรจริงๆแล้วเราเจอกันอยู่แล้วในช่องทางต่างๆนะคะ ส่วนนั้นไม่ยากแล้วนะคะรู้แล้วว่ามีแบบนี้มีแบบที่คิดไว้น่ะอาจารย์หมอเขียวพูดทั้งวันทั้งคืนร้องเพลงไปด้วย <laughs> พูดไปด้วยนะมีบททบทวนธรรมด้วยนะคะ
ค่ะ
ค่ะมีแต่เนื้อหาสาระที่จะเป็นประโยชน์เป็นคำพูดกถาวัตถุ10ที่จะพาไปสู่การบรรลุธรรมอย่างเดียวเลยในวิทยุเครื่องนี้ในช่องนี้นะคะ
ค่ะก็เพิ่มเติมนิดหน่อยนะคะขอโอกาสลืมอันนึงนะคะเห็นคุณแม่ อันนั้นคุณรู้นิดหน่อยถามว่าลูกกินข้าวหน่อยสิกินข้าวเถอะลูกหิว นานคิดถึงแม่เนาะ เราโตแค่ไหนความห่วงใยเราเนาะความห่วงใยท่านพอดีเรามีลูกเราพูดเหมือนท่านพอดี อันนี้มันสัมผัสจริงๆเลยค่ะว่าเราตอนนั้นเรายังไม่มีลูก เราโตแค่ไหนแม่ก็จะเพียรถามว่ากินข้าวเถอะกินข้าวหรือยังอะไรอย่างนี้น่ะบางครั้งน่ะเรามีความรู้สึกน่ะ โอ้ยแม่เราโตแล้วนะบางทีเราอยากพูดออกไปอย่างนี้น่ะเนาะเราก็ยัง กักไว้อยู่พอมาถึงจุดนี้น่ะเรามีลูกจริงๆนะคะ โอ้ยเขาโตแค่ไหนเขาก็เหมือนเด็กในสายตาเหมือนท่านเหมือนแม่ท่านอาจารย์นิดหน่อยพูดเมื่อเช้านี้ก็เป็นเรื่องมีแต่เรื่องสะดุดใจเลยค่ะก็ยินดีด้วยสาธุค่ะ
ค่ะแม่ก็จะนึกถึงปัจจัยสี่ใช่ไหมสำคัญเรื่องอาหารนะคะเรื่องอาหารนี่แหละที่ ตอนนี้ อยากจะแลกเปลี่ยนเรื่องหนึ่งเหมือนกันนะคะพอดีอาสุนันท์ก็ได้อยู่ด้วยนะคะก็ เรื่องของการปฏิบัตินะคะ การปฏิบัติเคยได้ยินท่านอาจารย์หมอเขียวก็เคยพูดไว้นะเรื่องของการที่พวกเรามาปฏิบัติบำเพ็ญแล้วท่านใดที่เราปรารถนาดีด้วยน่ะ บางทีเราทำอะไรให้ท่านไม่ได้อย่างแม่ที่ท่านไม่ได้อยู่กับเราแล้วอย่างนี้ค่ะ เราไม่สามารถทำอะไรณเวลานั้นที่ตรงตัวของท่านได้นะคะแต่ว่าการบำเพ็ญของเราเนี่ย การบำเพ็ญของเราการพึ่งตนแล้วก็ช่วยเหลือผู้อื่น รวมทั้งเราล้างกิเลสไปด้วยเนี่ยนะคะ ทำงานนอกงานในของเราไปด้วยความเพียร รู้เพียรรู้พักให้พอดีตามที่อาจารย์สอนนี่แหละ อาจารย์บอกว่าก็จะมีผลไปถึง คนที่เราปรารถนาดีด้วยคำว่า ทำบุญส่งไปให้คนที่ท่านไม่อยู่กับเราแล้วในโลกนี้เนี่ยจะเป็นไปได้หรือเปล่าเนี่ย อาจารย์พูดประเด็นที่ ถ้าเป็นทั่วไปคนก็จะคิดว่าส่งอาหารเนี่ยอาหารที่ท่านชอบไปถวายพระหรือว่าเอาไปทำบุญหรือบางทีเอาใส่ถาดไว้เลยใส่ถาดไว้เสมือนท่านยังอยู่เนี่ยนะคะว่าจะถึงท่านไหม มีคำตอบที่ท่านอาจารย์ตอบได้ สะดุดใจก็คือว่าการที่เรา ทำบุญชำระกิเลสแล้วก็ทำกุศลเนี่ย โดยเฉพาะเรื่องของการที่พาพี่น้องหรือปฏิบัติธรรมนี่แหละนะคะเป็นหัวใจสำคัญเลยเนี่ยจะมีผลไปถึงคนที่เราปรารถนาดีต่อท่าน
ค่ะ
ก็คือเท่ากับว่าเราแบ่งปันเรื่องราวของการที่ บำเพ็ญประโยชน์ของการบำเพ็ญการให้ที่ไม่คิดจะเอาอะไรจากใครให้ได้อย่างเงี้ยคือเราแบ่งปันเรื่องราวเหล่านี้ไปเนี่ยก็จะมีพี่น้องที่ท่านมารับข้อมูลต่อจากเราใช่ไหมคะถ้าถึงวันหนึ่งที่อาจจะไม่ใช่เราเป็นคนพูดก็ได้นะแต่พ่อแม่เราหรือคนที่ เราปรารถนาดีต่อท่านท่านมาเกิดในโลกนี้ใหม่อีกรอบนึงเนี่ย เราอาจจะไม่อยู่แล้วก็ได้แต่ผลจากการที่เราส่งต่อเรื่องราวเหล่านี้ เราสืบทอด คำสอนในพระพุทธศาสนาเนี่ยสืบทอดไปแล้วท่านก็จะมีโอกาสมาได้รับสิ่งนั้นน่ะ ได้รับสิ่งนั้นที่เหมือนเราได้มีโอกาสร่วมทำไว้อย่างนี้นะคะ อย่างเรามาร่วมกันบำเพ็ญส่งการบ้านหรือว่าบำเพ็ญพูดคุยกถาวัตถุ10เหล่านี้เนี่ยก็คือการส่งต่อในการที่จะสร้างจิตวิญญาณให้ผาสุกเกิดขึ้น แล้วพี่น้องเราก็ มีโอกาสของการที่จะส่งต่อไปเรื่อยๆใช่ไหมคะ แม้ไม่ใช่เราอ่ะแต่พ่อแม่เราที่มาเกิดใหม่ท่านก็มีโอกาสของการที่จะได้มารับสิ่งนี้ ซึ่งนี่แหละที่ว่าจะส่งถึงพ่อแม่ได้ไหมก็คือการปฏิบัติที่เราอะค่ะ นี่คือ ภาพของที่เรายังพ่อแม่ที่ท่านไม่อยู่กับเราแล้วนะคะ นี่หน่อยเห็นผลที่เกิดขึ้นจากแม่ที่ยังมีชีวิตอยู่นะผลที่ท่านอาจารย์บอกว่าถ้าเราภาคเพียรบำเพ็ญไป คนที่เราช่วยเหลือไปนี่แหละท่านจะมีโอกาสไปช่วยเหลือ พี่น้องคนที่เราปรารถนาดีด้วยที่เราไม่ได้มีโอกาสณชาตินี้อย่างนี้นะคะ
ค่ะ
แต่นี่เป็นรูปธรรมเลยอะว่า เราก็บำเพ็ญร่วมกันแต่นี่ก็คือเรามีหมู่มิตรดีนะคะบำเพ็ญร่วมกันมา เราก็ไม่ได้ มี โอกาสของการที่อยู่ใกล้แม่ไม่ได้ห่างกันมากหรอกนะคะจริงๆก็ประมาณ50กว่ากิโลแต่ก็เหมือนกับ ในหลายวันต่อเนื่องกันที่เรา ไปหาท่านไม่ได้ อย่างเช่นเนี่ย8 โมงเรารับกันบ้านใช่ไหมถึง15 นาฬิกา17 นาฬิกาเรา เรียนวชช.เรียนกันก็จนถึง19 นาฬิกาอะไรแบบนี้ก็บอกว่าชั่วโมงนึงเดินทางแต่ก็เราก็ไปไม่ได้ในดูห่วงเวลาแล้วอย่างนี้ แต่ผลที่เกิดขึ้นกับแม่นะคะตอนที่ แล้วเราก็ถูกสอนว่าเราก็ไม่คิดจะเอาอะไรจากใครด้วยรวมทั้งการที่จะไปคาดหวังว่าท่านจะปฏิบัติได้มากน้อยแค่ไหนด้วยนะคะแต่เราก็สร้างเหตุ เท่าที่จะเป็นไปได้เหมือนกับมีวิทยุไปแต่ว่ามีช่วงที่แม่บอกว่าแม่ฟังไม่ได้เราก็ไม่ได้บอกว่าแม่จะต้องได้ ฟังเพราะว่าเราอยากให้ฟังนะคะแต่ว่าท่านไม่สะดวกก็ไม่เป็นไรอย่างนี้ตอนนั้นรวมทั้งเรื่องของการลดละเลิกเนื้อสัตว์ด้วยค่ะ ก็ ช่วงหนึ่งที่ เราก็คุยกับแม่อยู่แม่เคยลองนะคะแม่เคยลองแต่ว่า พี่ชายของแม่ก็มาบอกว่าแม่ผอมไปพี่ชายท่านก็เหมือนจะไม่คือท่านก็ ปรารถนาดีกับน้องสาวท่านใช่ไหมท่านก็จะบอกว่ากินบ้างเพราะว่ามันผอมอะไรแบบนี้นะคะทีนี้แม่ก็ยังไม่ได้มั่นคงนะแม่ก็ ทำตามคือแม่จะเอาเรื่องของดูเรื่องของความสะดวกด้วยว่าผู้ดูแลก็จะมีอาหารที่มีเนื้อสัตว์เนี่ยแม่ก็ทานบ้างอะไรแบบนี้ก็เลยไม่ได้ตั้งเหมือนกับไม่ได้ตั้งเรื่องที่จะเลิกนะคะ ทีนี้น่ะเรามีหมู่มิตรดีนะคะหมู่มิตรดีที่เป็นเพื่อนร่วมปฏิบัติธรรมของเราเนาะแบบ พี่สาวนีเริ่มต้นที่พี่สาวนีนะคะเรื่องของการลดละเลิกเนื้อสัตว์เนี่ยพี่สาวนีก็มีเรื่องของเครื่องปั่นทำน้ำนมธัญพืช แม่ก็ ตอบรับเรื่องนี้พี่สาวนีไปสอนแม่วิธีทำที่บ้านเลยนะคะ พอทำแล้วทีนี้ก็แม่ก็โอ้ถ้าทำแบบนี้น่ะแม่ก็ทานได้นะก่อนหน้านั้นน่ะมีน้องที่ขายน้ำนมธัญพืชแล้วเราสั่ง
อืม
ซื้อไปไว้ตู้เย็นให้แม่แม่บอกว่าแม่ทานแล้วแม่ท้องอืดแต่แม่ทำเองนี่แม่ทานได้นะพี่สาวนีก็เป็นจุดเริ่มต้นจากนั้นน่ะก็แม่ก็เลยไม่ทาน เนื้อสัตว์ได้เพราะว่ามีบอกว่ามีถั่วละมีน้ำนมธัญพืชหรือว่ามีถั่วที่จะแทนโปรตีน แล้วก็มามีพี่หมูที่มา ส่งอาหารที่ไม่มีเนื้อสัตว์ให้แม่ทาน แม่ก็เลยได้อาหารที่ไร้สารพิษด้วยไม่มีเนื้อสัตว์ด้วยนะคะที่แม่ได้ทานอาหารนั้นน่ะ ก็เป็นหมู่มิตรดีนะคะนี่หน่อยก็ไม่ได้ไป ทำอาหารหรือว่าจัดการเรื่องอาหารให้ไม่ให้แม่ได้แต่เราได้เห็นว่านี่ก็คือผลของการปฏิบัติแต่ไม่ใช่การปฏิบัติของเราคนเดียวนะคะนี่หน่อยมาทบทวนแล้วเนี่ยการปฏิบัติของแม่เราด้วยหมายถึงว่าท่านก็ปฏิบัติของท่านมา ท่านอายุ ตอนเป็นเด็กนะคะ ท่านได้เรียนถึงประถม 4เองค่ะ ทั้งที่เป็นลูกครูนะพ่อเป็นครูใหญ่แม่เป็นครูน้อย แต่ว่าโรงเรียนนั้นมีครู2คนนะ
อืม อืม
แล้วทีนี้เนี่ย แม่ก็เป็นลูกคนที่สอง คนแรกเป็นผู้ชายคนที่สองมามีแม่เป็นผู้หญิงแล้วก็มีจากนั้นมีผู้ชาย แล้วก็ผู้หญิงผู้ชายเนี่ยนะคะ ประมาณว่าแม่อยู่เรียน โตขึ้นมาหน่อยน่ะแม่ก็มีท้องคลอดลูกมาเรื่อยๆอะค่ะ
ค่ะ
คือเหมือนหัวปีท้ายปีเลยแม่คุณยายมีลูกทั้งหมด11คนนะ
อ๋อ
แต่แม่ต้องเลี้ยงน้องตั้งแต่ประมาณคนที่6ลงมานะคะ
อืม
คนที่5ที่6ที่อายุห่างกันมาหน่อยจากนั้นน่ะอาจจะไปเรียนก็คือแม่ก็มีน้องมาให้เลี้ยง เมื่อก่อนก็เหมือนกับพ่อแม่ก็ไม่ได้คิดถึงว่าจ้างคนเลี้ยงลูกแล้วให้แม่ ให้ลูกไปเรียนหนังสือท่านไม่ได้คิดแบบนั้นนะคะตกลงก็มี ให้พี่เลี้ยงน้องว่างั้นเถอะแม่ก็เลยได้เลี้ยงน้องมาเป็น 5-6 คน จนน้องโตกันแล้วทีนี้คุณตาก็ถามว่าแม่จะเรียนเสริมแม่จะเรียนวิชาชีพอะไรมีเสริมสวยกับเย็บผ้า แม่ก็เลยเลือกเรียนเย็บผ้าค่ะเย็บผ้าก็เข้ามาอยู่ในเมืองพอเข้ามาอยู่ในเมืองน้องที่เริ่มโตขึ้นมาก็เข้ามาเรียนหนังสือด้วย
อืม
ก็เข้ามาเรียนหนังสือด้วยแม่ก็เหมือนเย็บผ้า
อืม
มีอาหารการกินก็คือเลี้ยงน้องไปด้วยอย่างนี้นะคะ ทำให้เราเห็นว่าแม่น่ะเคยเลี้ยงดู ทั้งน้องน้องตนเองมา แล้วก็พอแม่มาแต่งงาน พ่อ ก็มีลูกหลานที่มาเรียนหนังสือด้วยก็คือบ้านเราอยู่ในเมือง ก็ทำให้ ลูกหลานที่อยู่ต่างอำเภอนะคะ ก็เข้ามาเรียนหนังสือพ่อแม่ก็จะสีข้าวให้มากระสอบหนึ่งอย่างเงี้ย นะคะมาแต่ว่าเรื่องค่าใช้จ่ายอาหารอื่นๆน่ะก็ แม่นั่นแหละ เป็นผู้ที่เลี้ยงดูมาอยู่ลูกหลานอีก เป็น6 คนเลยค่ะที่แม่ได้เลี้ยงนะคะ นี่น้องตัวเองด้วย5 คนแล้วก็มา ลูกหลานของพ่ออีกนะคะ แล้วมาเราอีกเนาะที่แม่เลี้ยงมานะคะ แต่แม่เป็นคนที่มีความอดทนมีความเพียรที่เป็นตัวอย่างของคนที่
อืม
คือเราดูแบบอย่างเราจะเห็นความขยันอดทนของแม่แล้วก็แม่เป็นคนอบอุ่นใจดีนะคะ พอถึงตอนนี้น่ะ แม่เคยถามว่าแม่รู้สึกว่า บางทีแม่ก็เกรงใจที่ มีอาหารมาส่งทุกวันประมาณนี้นะคะ ก็เกรงใจพี่หมูเกรงใจเด็กๆที่มาส่งเพราะว่าบางวัน2 รอบนะคะรอบแรกก็จะเป็นพวกน้ำผักปั่น ประมาณนี้นะคะแล้วก็รอบอาหารอีกรอบหนึ่งก็เที่ยงก็วันละครั้ง ที่เป็นเรื่องอาหารก็เท่ากับว่ามี2 ครั้งแม่ก็เลยเกรงใจ แล้วก็แม่ก็ได้เปิด ก็ได้พูดถึงสิ่งหนึ่งที่บอกแม่ว่าแม่ ให้แม่คิดเรื่องของการที่แม่ได้ให้โอกาส ลูกหลานได้บำเพ็ญอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือสิ่งที่แม่ทำมานั่นแหละแม่ได้รับอยู่ตอนนี้แม่บอกว่าแม่รู้สึกเหมือนแม่เป็นพระเลย <laughs> ที่ว่ามี
อืม อืม
อาหารและเด็กๆก็จะขอถ่ายรูปคุณยายก่อนนะเพราะว่าจะต้องส่งไปให้คุณยายหมู
น่าจะ อืม
แล้วก็ส่งมาให้เนี่ยแม่พี่หมูก็จะส่งมาให้นิดหน่อยดูด้วยนะคะ แม่ก็บอกว่าแม่ก็ได้ถ่ายรูปด้วยเด็กๆเหมือนเป็นหลักฐาน แม่ยังคุยกับเด็กๆว่าเหมือนกับพระเลยอ่ะเพราะว่าถ้าพระก็ต้องมีคนประเคนอะไรแบบนี้ แรกกับที่จะได้เริ่มทานอาหารนี้ค่ะ ก็คุยกันสนุกสนุกแต่ตรงนั้นน่ะก็คือทำให้เราได้เห็นว่าก็เป็นสิ่งที่แม่เคยทำมาเหมือนกันรวมทั้งเราที่เป็นลูกอะค่ะเราที่เป็นลูกเราก็ได้บำเพ็ญแล้วก็มีพี่น้องที่ช่วยดูแลแม่ของเราแล้วพี่หมูก็เป็นนักบำเพ็ญที่ ท่านจะเป็น เราเรียกว่าลูกหลานพระศิวลีนะคะท่านมีอาหารการกินเยอะมาก แล้วทีนี้ท่านจะไม่ขาดแคลนเลยดังนั้นไปไหนถ้ามีพี่หมูไปด้วยก็ไม่ขาดแคลนเหมือนกันนะคะ ก็เราได้เห็นการบำเพ็ญของทุกชีวิตน่ะได้เห็นการบำเพ็ญของแม่ได้เห็นการบำเพ็ญของพี่หมูแล้วก็เราก็ได้บำเพ็ญมาแล้วเห็นผลที่เกิดขึ้นนะคะ ทำให้ชัดเจนในคำสอนของอาจารย์ว่าถ้าเราบำเพ็ญภาคเพียรบำเพ็ญไปนะสิ่งที่จะกระทบกลับมาเนี่ยก็จะไปถึงบุคคลที่เราปรารถนาดีด้วยนี่คือการบำเพ็ญเรื่องของการล้างกิเลสแล้วก็พึ่งตนแบ่งปันนะคะ ไม่นับการบำเพ็ญอื่นนะหมายถึงทำอย่างอื่นนะแต่ว่านี่ตรงนี้น่ะคือเส้นทางที่เราได้เห็นเป็นรูปธรรม วันนี้แบบที่คุยเรื่องนี้ไม่ได้เป็นการจะพูดอวดใครอะไรนะคะแต่หมายถึงว่าเราสรุปได้จากประสบการณ์ที่เราได้เห็นนะคะอยากแบ่งปันกับพี่น้องว่า นี่คือผลที่เกิดขึ้นอย่างคนที่พาไปเข้าค่ายก็คือแม่นะคะ แม้ว่าจะช่วยงานอาจารย์หมอเขียวบำเพ็ญเป็นจิตอาสาแบบว่าบอกว่าตัวเองเป็นจิตอาสาเนี่ยแต่ว่าก็ไม่ได้เข้าค่ายทันทีนะคะ ตั้ง4 ปีน่ะถึงได้ไปเข้าค่ายแม่มาเข้าค่ายก่อนอีกนะคะแม่มาหาอยู่ที่อำนาจเจริญ <laughs> จัดค่ายก็ส่งแม่ไปเข้าค่ายแต่ตัวเองไม่ได้ไปเข้าไงคะคิดว่าเป็นผู้จัดค่ายมากกว่าไม่ได้ไปเข้าค่าย แต่ว่าที่ได้ไปเข้าค่ายเพราะว่าพาแม่ไปที่ดอนตาลแล้วไม่มีใครดูแลแม่ จะไปให้จิตอาสาช่วยดูแลจิตอาสาก็งานเยอะ ก็เลยมาคุยกับท่านอาจารย์หมอเขียวว่าเนี่ยโรงพยาบาลมีงานผ้าป่าเนี่ยจะไปช่วยงานผ้าป่าโรงพยาบาล ฝากแม่ก็ไม่ทราบจะฝากใครเพราะว่าดูแล้วแต่ละคนหน้างานเต็มไปหมดเลยอาจารย์ก็เลยบอกว่าผ้าป่าน่ะพี่ไม่อยู่โรงพยาบาลก็ทำได้ แต่ว่าคนดูแลแม่เนี่ยเป็นโอกาสเลยนะที่จะได้ดูแลแม่ ก็เลยอยู่กับแม่ในค่ายเลยเป็นผู้เข้าค่ายค่ะ ผู้เข้าค่ายนี้ไม่ได้เป็นผู้จัดค่ายแล้วตอนนั้นเป็นผู้ที่มานั่งฟังข้อมูลมา เรียนรู้เสมือนผู้เข้าค่ายซึ่ง ก็เป็นผู้เข้าค่ายนั่นแหละครั้งแรกเนี่ยทำให้เราได้มี ได้มี ความศรัทธายิ่งขึ้นแล้วก็ รู้ว่าเราจะช่วยอะไรเราจะบำเพ็ญอะไรต่อเพื่อประโยชน์ตนของเราด้วยแล้วก็ประโยชน์ท่านด้วยแม่ก็ยังบอกว่าเนี่ยแม่นะเป็นคนพาไปเข้าค่าย เป็นคนพาเข้าสู่วงการของแพทย์วิถีธรรมที่เป็นเรื่องเนื้อหา ข้อมูลที่เรามารับข้อมูลเรื่องของความรู้แพทย์วิถีธรรมจริงๆนะคะ
ค่ะ
ก็เล่าสู่กันฟังว่าสิ่งที่อาสุนันท์ระลึกถึงคุณแม่นะคะ
ค่ะ
สิ่งที่เราทำอยู่นี่แหละจะกระทบไปถึงท่าน ทำอยู่ก็คือเราพึ่งตนแล้วก็เราช่วยเหลือผู้อื่นรวมทั้งตอนนี้อาสุนันท์ยังมีกุศลมากเลยนะคะที่ลูกชายก็ มาเข้ามาร่วมเรียนรู้ด้วย
ค่ะ
คือเรามีและเรามีคู่ ร่วมบำเพ็ญก็คือลูกนั่นแหละ ลูกก็จะเป็นมิตรดีที่อยู่ข้างกายของอสุนันท์นะหลายครั้งเนี่ยน้องพูดมาก็คือน้องเป็นมิตรดีนะที่จะ เตือนเราพาเราพูดคุยกับเราในกถาวัตถุ10เรื่องของที่จะพาไปสู่ความเจริญนะคะ ค่ะพูดยาวหน่อยนะคะแต่ว่าอนุโมทนากับคือรู้สึกอนุโมทนากับ อาสุนันท์แล้วก็ยินดีที่ท่านได้มีโอกาสทั้งครอบครัวเลยมาบำเพ็ญเรียนรู้กับเรานะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
สาธุค่ะ
อาเชิญออนค่ะไปต่อเลย
ค่ะก็อนุโมทนากับอาสุนันท์นะคะ <laughs> อาเพียรไปด้วยกันค่ะอาสุนันท์ เราทำไว้เดี๋ยวแม่เราก็จะได้รับผล <laughs> อานิสงส์อันนี้ค่ะ เราทำสิ่งนี้เอาไว้เนาะในช่วงที่เรามีชีวิตอยู่ค่ะเราภาคเพียรลดกิเลสไปด้วยกันแล้วก็บำเพ็ญไปด้วยกันให้มีสิ่งดีๆนี้อยู่คู่กับโลกเราเนาะแล้วพอท่าน
ค่ะ
ยังไงยังไงเนาะท่านเวียนว่ายตายเกิดกลับมานะท่านก็จะได้มาเจอสิ่งดีๆอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะอนุโมทนาค่ะอาสุนันท์
สาธุค่ะคุณละออน
ค่ะต่อไปนะคะเราจะไปที่